เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมกันนะคะโดยขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook กรมส่งเสริมการเกษตรโดยได้อัปเดตว่ากรมส่งเสริมการเกษตรขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรและประชาชนที่กำลังรับมืออยู่กับพายุดีเพรสชันโนรูอยู่ในขณะนี้นะคะและขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างเต็มความสามารถทีนี้เราก็จะมาดูเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2562 หลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2563 และหลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2564 นะคะและก่อนไปรับชมหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะมาดูหลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือนะคะเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียนเกษตรกรและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรก่อนเกิดภัยมีพื้นที่เสียหายจริงอยู่ในพื้นที่ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือไม่เกินครัวเรือนละ30ไร่ข้าว 1,340 บาทต่อไร่พืชไร่และพืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ 4,048 บาทต่อไร่มาดูขั้นตอนการขอรับความช่วยเหลือนะคะเมื่อผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วนะคะพี่น้องเกษตรกรยื่นแบบขอรับการช่วยเหลือหรือกส01ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านกำนันอบต.หรือนายกเทศมนตรีตรวจสอบและรับรองตามสถานที่ที่กำหนดกรรมการหมู่บ้านตรวจสอบและรับรองความเสียหายนำรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะคะไปติดประกาศคัดค้านตามสถานที่ที่กำหนดไม่น้อยกว่า3วันสำนักงานเกษตรอำเภอนำเสนอคณะกรรมการกชพอ.พิจารณาให้ความช่วยเหลือวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทหากไม่เพียงพอให้สำนักงานเกษตรจังหวัดเสนอคณะกรรมการกชพจ.พิจารณาให้ความช่วยเหลือวงเงินไม่เกินวงเงินในอำนาจ20ล้านบาท และหากไม่เพียงพอให้คณะกรรมการกชพจ.พิจารณาให้ความเห็นชอบใช้เงินทดลองราชการในอำนาจปลัดกสวงเงินในอำนาจ 50 ล้านบาทนะคะ อัปเดตข่าวสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้หรือภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ เมื่อกรมส่งเสริมการเกษตร เปิดเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติด้านพืชนะคะ รายละเอียดจะอยู่ในคลิปนะคะ ต้องดูให้จบนะคะ